สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผม เราก็มาในของเว็บไซต์ TikTok กดไลค์กดติดตามได้เงินอะไรนะครับผมก็เว็บไซต์นี้ผมจะมาทำการถอนนะครับผมซึ่ง มาถอนว่าได้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าไม่รู้ว่าถอนเข้ากี่วันนะครับผมก็ผมเก็บครบ 500 แล้วนะครับผมเนาะ คือเว็บไซต์นี้ถอนขั้นต่ำที่500 บาทนะครับผม ถ้าถอนได้ถอนไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะ ว่าอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ เงินเข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตแล้วก็ลงคลิปนี้ลงไปเลยพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็มาถอนเลยนะครับผมนะ มาที่หน้าของฉันนะครับผม ซึ่งเว็บไซต์นี้ผมไม่แนะนำให้ทุกคนเติมหรือว่าลงทุนไปนะครับผมนะถ้าทำฟรีได้ก็ทำนะครับถ้าทำฟรีไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะครับผมโอเค พอเข้าหน้าของฉันแล้วก็ไปที่ถอนเงินเลยนะครับผมถอนเงินนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดมาแล้วนะครับผมก็เวลาในการถอนที่เขากำหนดให้เราถอนได้ก็เวลาที่เขากำหนดก็คือ10 โมงถึง6 โมงเย็นก็ 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับผม ก็เวลาในการถอนก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนรายละเอียดแล้วก็มีชื่อธนาคารอะไรก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราถอนแล้วเราต้องดูให้ดีๆว่า เราเขียนชื่อธนาคารอะไรพวกนี้ถูกหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับผมก็ มาเรามาถอนกันเลยนะครับผมเราก็มาถอนเลยนะครับผม ก็ถอนขั้นต่ำที่500 บาทนะครับผมก็ผมจะถอนที่500นะครับผมนะ เก็บไว้47แล้วกันเพื่อว่ากันว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ถอน500ตามเขาที่เขากำหนดเลยมีปัญหาไม่มีปัญหาค่อยว่ากันนะครับผม โอเค กด500ไปแล้วก็เลือกชื่อธนาคารนะครับผมนะเขาบอกว่าชื่อใส่ชื่อบัญชีแล้วก็ชื่อธนาคารนะครับผมแล้วก็เลข บัญชีธนาคารนะครับผมส่วนตรงนี้ผมขอปิดเอาไว้ก่อนนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ใส่ชื่อเราก็ใส่ไปเลยนะครับผมนะ ใส่ชื่อที่เราจะต้องทำการถอนไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอ เขียนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมก็ผมได้ทำการกรอบชื่อแล้วก็ ข้อมูล ชื่อบัญชีธนาคารแล้วก็ ชื่อธนาคารแล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะครับผมก็ทำการกรอกเสร็จแล้วนะครับผมส่วนตรงนี้ผมขอปิดเอาไว้นะครับผมเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับผมนะ โอเคเมื่อกี้คือผมถอนผมบอกว่าถอน500ใช่ไหมผมขอเปลี่ยนเป็นถอน547 บาทนะครับผมนะ โอเคพอเสร็จแล้วเราก็กดคำว่ายืนยันการถอนนะครับผม โอเคนะครับผมพอเรากดถอนมาแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนทำการใส่รหัสในการถอนเลยถ้าใครยังไม่ได้ตั้งเดี๋ยวผมค่อยไปบอกนะครับผมว่าตั้งตรงไหนนะครับผม พอทุกคนทำการถอนแล้วนะครับผมก็ใส่รหัสในการถอนเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่รหัสก่อนนะครับ มาครับผมก็มาใส่รหัสถอนเลยนะครับผมนะ ก็รหัสถอนก็ของผมก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม ก็รหัสถอนก็ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับผมก็ใส่ไปถอนไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ รอทำเขายืนยันนำการถอนนะครับผมซึ่งรหัสถอนเราจะมาตั้งตรงไหนนะครับผมแล้วก็ตั้งรหัสถอนต้องตั้งยังไงนะครับผมนะก็มาที่ตรงที่ข้อมูลส่วนตัวของทุกคนเลยนะครับผมตามเว็บไซต์นี้นะครับ มาที่ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็มาตรงที่ จ่ายรหัสผ่านตรงนี้นะครับผมจ่ายรหัสผ่านนะครับผมนะ โอเคนะครับผมส่วนช่องแรกนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมคือใส่รหัสของเข้าหน้าเว็บไซต์นี้นะครับผมใส่รหัสเข้าสู่ระบบนะครับผมนะ ส่วน R 2 R ข้างล่างสุดท้ายนะครับผมคือรหัสในการถอนนะครับผม ซึ่งรหัสในการถอนก็ บอกทุกคนให้ทำการใส่รหัสในการถอนก็คือ ใส่เฉพาะตัวเลขอย่างเดียวนะครับผมไม่ต้องใส่ตัวภาษาอังกฤษหรือตัวอักขระอะไรเท่านั้นนะใส่แค่ตัวเลข0ถึง9เท่านั้นนะครับผมถ้าใส่นอกเหนือจากนั้นจะไม่สามารถ ใส่รหัสถอนเวลาที่เราจะถอนไม่สามารถใส่ได้นะครับผมนะ ก็แต่ว่าสามารถมาแก้ได้นะครับผมสามารถทำการเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านนี้ได้นะครับผมนะ โอเคก็ประมาณแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูประวัติในการถอนของผมเลยนะครับผมนะ ก็ประวัติในการถอนบันทึกการบันทึก บันทึกครับผมโอเคมาตรงที่การบันทึกนะครับผมก็จะมายอดเงินที่ผมได้ทำการถอนเมื่อกี้ก็คือ จำนวนเงิน547 บาทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้าเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวก็ค่อยมา ติดต่อค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับผมโอเคนะครับผมก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ สวัสดีครับผมก็ หลังจากเมื่อวานที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาให้ดูว่าถอนได้หรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปที่หน้าของฉันเลยนะครับผมนะแล้วก็ไปที่ การบันทึกนะครับผมก็ไปดูไปเลยนะ คือเขาปฏิเสธในการถอนนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะเขาบอกว่า ปฏิเสธการตรวจสอบก็คือไม่สามารถถอนได้นะครับผมแล้วก็ ไม่สามารถได้เงินคืนจาก547 บาทด้วยคือเขา ปฏิเสธในการถอนนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เงินคืน547 บาทด้วยนะครับ คือไม่ได้คืนด้วยนะ ก็ถือว่า ถอนไม่ได้นะผมแต่ว่าเงื่อนไขในการที่เราจะถอนได้ก็มีนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ผ่านเงื่อนไขในการถอนซึ่งเงื่อนไขในการถอนก็ผมได้ทักหาแอดมินแล้วนะครับผมก็ตรง หูฟังนี้หรือว่าตรงติดต่อทีมงานตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับผมเขาบอกว่าเงื่อนไขในการถอนนะคือ ถอนขั้นต่ำ500 บาท โดยที่คุณลูกค้าต้อง อัพเป็น VIP ก่อน คือถ้าผมจะถอนได้ผมต้อง เป็น VIP ก่อนคือต้องเติมเงินประมาณนี้ คือ ถ้าเรากดถอนไปแล้วนะครับผมคือ เราไม่ได้เงินเขาปฏิเสธในการถอนในการตรวจสอบคือเขาไม่จ่ายให้เราเงินตรงนั้นก็หายไปด้วยนะครับ ก็ของผมก็หายไปแล้วนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือสายฟรีไม่สามารถถอนได้ถ้าจะถอนได้ต้องอัพเป็น VIP ก่อน VIP ถ้าเราจะอัพเราต้องทำงานเก็บเงินจากที่เราเล่นฟรีเนี่ยเอาไปอัพ VIP ก็ได้นะแต่ว่าน่าจะมีปัญหาอะไรนะสักอย่างนี้แหละน่าจะ ไม่รู้ครับผมให้ทุกคนลองดูนะถ้าไม่ลองก็ให้หยุดเล่นเลยนะครับผม ของผมก็ ผม ถอนไม่ได้ด้วยนะครับผมถอนไม่ได้แล้วก็น่าจะอัพเป็น VIP ผมไม่อัพนะครับ ผมไม่อัพ VIP นะเพราะว่า เว็บพวกนี้นะครับผม มันคงบินแน่นอนนะ ไม่นานหรอกอยู่ได้ไม่นานหรอกมันก็บินแน่นอนนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับผมทำการหยุดเล่นไปก่อนนะครับผมทำการหยุดเล่นไปก่อนแต่ถ้าใครจะเล่นก็ ผมแนะนำว่าให้เล่นฟรีนะ ให้เล่นฟรีแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทุกคนมาเติมเงินหรือว่าลงทุนเว็บไซต์นี้นะครับผม ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็เหมือนแอปโอเวอร์ไม่ใช่ดิเว็บไลค์แชร์หรือว่า WPP อะไรพวกนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนทำการอยู่เล่นไปเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเล่นก็ให้เล่นฟรีแล้วก็เอาเงินจากฟรีเนี่ยเอาเป็นอัพ VIP ว่าได้หรือเปล่านะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะในการถอนเงินซึ่งของผมถอนไม่ได้นะครับผมก็ผมยังไม่ได้เป็น VIP นะครับ โอเคผมก็ไม่อัพด้วยแล้วก็น่าจะไม่เล่นแล้วนะครับผมโอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ